โอ้โห สวย สวย แฮนด์บอล <laughs> ง้าง ง้าง มาเลย เพื่อนว่าง สวย ออก ออกมาเลย สวยงาม เกมทันกัน สูสี หก เอ้ย เออ ยัง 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 แฮนด์บอลเหรอ สวย มา เฮ้ย เกือบได้ เกือบได้
เจอทีมทหารทั้งหมด
โดนเผาแล้ว
ผมตาม ผมวิ่งไล่คนเดียว บอดี้ครับ
ปัง สวยงาม เอ้า ยัง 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 โอ้โห เกือบได้คอนเทนต์ เรียบร้อย โอ้โห น้าสอนสุดยอด มีคลิปด้วย แสบ แสบ สวย เอาหน่อย เอาหน่อย ง้างเลย เออ มีโอกาสง้าง ง้าง เอาหน่อย เอาหน่อย สวย ได้อยู่ ฮะ สวย เบรกง้างเลย
พี่พูดเสียงดัง
ติดคาน ไม่เอา ไม่เอา ลูกนี้ออกแล้ว เอาหน่อย เอาหน่อย เวลายังเหลือ โอ้ เอาแล้ว นี่ก็เลียนแบบเขา <laughs> ขาวนำ น้าสอแฮตทริกไปแล้ววันเนี้ย เอา เอา โอ้ย อีก 1 นาที เอาหน่อย เอาหน่อย มาแล้ว มาแล้ว ไป มาเลย ส่ง ส่ง เพื่อน เพื่อนว่างแล้วเนี่ย แทง แทง สวย เป็นไง เพื่อนนะ เพื่อนนะ อุ้ย อุ้ย นิดเดียว เอาหน่อย เอาหน่อย ยังเหลือ ยังเหลือ สวย บี้ไปเลย นี่ เอาหน่อย เอาหน่อย เร็ว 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 เอาหน่อย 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 เอา เวลาใกล้หมดแล้ว ลุย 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 สวยงาม <laughs> โอ้ <laughs> โทษครับ โทษครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <laughs> 33 วิ 33 วิ เอาหน่อย นั่นเพื่อนไปแล้วเนาะ เปิดไป ไป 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 เอาเลย เอาเลย โอ้ อีก 9 วิ ยิงเลย ยิงเลย มีโอกาสยิงเลย หมดเวลาแล้ว ยิงเลย อีกนาทีเดียว พอ